สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มันไม่เกี่ยวนะครับว่าใครรวยกว่าใคร อดีตสามีเก่งนะฮะยอมรับว่าบิ๊กเป็นคนเก่ง อันนี้ก็ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงเนาะไม่โกรธกันเนาะ อดีตสามีของแพรวพราวนะครับเขาเป็นคนที่เก่งหัวไวหัวดีฉลาดนะแต่อาจจะติดในเรื่องของ การเชื่อคนง่ายการโดนปั่นง่าย อะไรอย่างเนี้ยนะฮะไม่ใช่ว่าทางอดีตสามีแพรวๆแบบอย่างนั้นนะฮะแบบโง่หรืออะไรฮะคือเขาเป็นคนฉลาดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียไม่ใช่ว่าทุกคนจะ รับข้อเสียของตัวเองไม่ได้เลยนะครับทุกคนเกิดมามีข้อดีข้อเสียแค่เรายอมรับก็จบ นะ อดีตสามีนะเออเราพูดตามหลักความเป็นจริงเนาะเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยเมื่ออยู่กับปัจจุบันเนี่ยสัญชาตญาณมันจะนำพาให้ตัวบุคคลหรือตัวของเราเองเนี่ย ทำอะไรก็ได้ให้มันประสบความสำเร็จเพื่อตัวเราจะได้อยู่รอดจะได้มีเงินเยอะๆนะครับ อ่ะมันมีประเด็นเข้ามาไง ประเด็นคือมันมีเพจเพจหนึ่งนะครับเอาคลิปของ อดีตสามีเก่าของแพรวพราวนะครับ อดีตสามีนะเรียกอดีตสามี กับแพรวพราวที่กำลังแบบช่วงกำลังหวานกำลัง love love กำลังรักกันนะฮะ ก็มีความรักหวานกันแบบสิบคูณสิบเลยนะครับอ่าคุยกันเรื่องที่ดงที่ดินนะฮะแล้วก็ คือเพจเนี้ยเขาไม่ชอบแพรวพราว ต้องพูดกันตรงๆนะครับขออภัยนะ แอดดิวก็เป็นคนตรงๆเหมือนกัน นะกล้าลุยกล้าเสียนะครับเพราะว่า เราเป็นคนที่มีสติเวลาเราพูดอะไรเราจะรู้นะครับ ถ้าไม่ได้ผัวเก่ง และดี ก็เดินมาไม่ถึงหลักร้อยล้านอย่างวันนี้หรอกค่ะ นะฮะอันนี้ก็คือเขาตั้ง status ในคลิปนะครับ คือเราเราเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์คนอยู่แล้วเนาะเราก็มีความรู้สึกว่า จริงๆอย่างทางที่ เพจเพจเนี้ยบอกเนี่ยว่าสรุปใครพารวยของจริงอันเนี้ยแอดดิวจะบอกเลยว่าไม่สำคัญแล้วจะรวยจะจนไม่สำคัญแล้วสำคัญที่ว่า อดีต ถ้าคุณมีอะไรที่คาราคาซัง หรือไม่จบ คนที่ไปเคลียร์ให้จบก็คือ เจ้าของเรื่อง ก็คือตัวบุคคล ก็คือศิลปินนะครับ แพรวรู้สึกยังไง อึดอัดไหม เป็นตัวของตัวเองไหมอยู่กับปัจจุบันอยู่กับน้องซันแล้วเป็นอย่างไร ถามใจตัวเองดูถ้ามีความสุขจงไปต่อ นะ ถ้าเขา รักบิ๊กจริง นะครับสมมุตินะ เขาคงกลับไปหาบิ๊กแล้ว แอดดิวเชื่อว่าลึกๆยังมีความรู้สึกดีๆในช่วง ห้วงแห่งความทรงจำสีจางๆอยู่นะครับแต่ในเมื่อ ทุกอย่างมันคลาคสัง มันมีคำว่าแฟนคลับเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าศิลปินเนี่ยมักจะมีแฟนคลับ ตามติดแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นของคู่กันไปแล้ว มันก็จะมีคนยุแยงตะแคงรั่วมีคนแบบทำเพจขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับเราเป็นตัวตัวต้นเรื่องแล้วอ่าก็จะมีพวกลูกเพจ แต่ละคนเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นนะครับ นะจะให้มันจบอย่างไรก็อย่างที่แอดดิวบอกไปแหละ ก็อยู่ที่ตัวบุคคล คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวบุคคล คือเจ้าของเรื่องนั่นก็คือศิลปิน แพรวๆถ้ารู้สึกดี ในปัจจุบันใช้ชีวิตไปเลยครับใช้ชีวิตให้เต็มที่นะมีงานก็ทำให้เต็มที่ทำให้สำเร็จเพื่อคนที่เขามาดูอ่ะจะได้ไม่ผิดหวังเราต้องแยกแยะแต่แอดดิวเชื่อว่าแพรวๆเขารุ่นเดียวกับแอดเขามีความคิดคล้ายๆกันคือเขาจะไม่เอาเรื่องไร้สาระหรือเรื่องปัญญาอ่อนในสมัยอดีตอะ มาวุ่นวายกับปัจจุบันคือเอาง่ายๆขอพูดคำหยาบละกัน ปัจจุบันน่ะ กูอยู่กับคนเนี้ยแล้วกูมีความสุข มึงจะดึงกูไปหาหอกอะไรอะถูกไหมครับ จะดึงกูลงไปทำไมจะดึงกูไปกลับไปทำไมเพราะมันไม่จบไม่สิ้นไงแล้วที่ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับตัวศิลปินนะ คุณลองสังเกตดูมันมีเพจบางเพจนะครับยังไม่จบ เหมือนเป็นเดือดเป็นแค้นแทนเขาเลยอะเหมือนประมาณว่าศิลปินของคุณที่คุณรักนักรักหนาเนี่ยโดนแทงไปที่ท้องนะฮะ คุณก็มีความรู้สึกเจ็บที่ท้องเจ็บจี๊ดเลยประมาณเนี้ย และคนที่เจ็บเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาล ส่วนไอ้คนที่มีความรู้สึกเจ็บเนี่ย กูมาเป็นแม่ทัพ ปกป้อง กูตั้งกระทู้ขึ้นมา อาศัย คนดูเยอะนะครับ และคนที่ดูเยอะเนี่ย ก็เข้ามาคอมเมนต์เพราะมีอีตัวต้นเรื่อง ถูกไหม เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะ เข้ามาเหยียบย่ำ แพรวๆนะครับ แล้วก็มาวัด มาแข่ง แข่งความรวยแข่ง เรื่องของบารมีเรื่องของพวกใครเยอะกว่านะครับ แฉกันในเรื่องไม่ดีไม่ดีเนี่ยโยนมาให้แพรวพราวหมด ไม่มีดีเลย นะครับมีแต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลยโยนกันมาเนี่ยสรุปคุณจะให้แพรวพราวเนี่ยเป็นผู้หญิงเลวให้ได้เลยหรือยังไงฮะ จะให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ดีเลยว่างั้นว่าสั้น ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับคือต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหมในเมื่อมันเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องของแพรวพราวเอาเงินแบ่งไปไม่ให้บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราเราวิเคราะห์กันเนาะเราเราสามารถวิเคราะห์ได้เพราะว่าเราก็เป็น สิทธิมนุษยชนคนหนึ่งที่เราเราจะพูดได้เราก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านนะครับว่าอย่าไปเชื่อคนง่ายนะฮะ บิ๊กเนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองแบบเป็นซุปตาเว้ยกูมีธุรกิจกูรวยกูมีเงินแต่เบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างหรือกำลังทำอะไรให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตไปได้ด้วยดีนั่นก็คือเรื่องของการทำงานของระบบธุรกิจใช่ไหมครับอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินอาจจะมีมันเป็นเรื่อง basic เป็นเรื่องชิวๆเบเบสิวๆมากๆของคนทำธุรกิจนะครับนักธุรกิจหมื่นล้านนักธุรกิจพันล้านเนี่ยเขาก็ กู้เงิน หมุนเงินเพื่อให้ มีสายป่านที่แข็งแรงแล้วแล้วก็มีเรื่องราวของ ดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งคุณเป็นคนดัง เป็นธรรมดา บิ๊ก ฟินแลนด์ กับแพรวพราวเนี่ย ไม่ต้องถามว่าใครดังกว่ากันเพราะถ้าถามทุกคนรู้จักทั้งสองคนเลย ฉะนั้นมันแข่งกันไม่ได้ครับไม่ต้องเอามาบัฟไม่ต้องเอามาแข่งกันไม่ต้องมาบอกว่าถ้าไม่ได้ผัวเก่งและดีก็เดินมาไม่ถึงหลักร้อยล้านอย่างทุกวันนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเหมือนกับว่าเพจเพจเนี้ยพูดในส่วนดีเข้าตัวเองหมด แล้วส่วนไม่ดีก็คือโยนไปให้ทางแพรวพราว ถามว่าทางบิ๊กเขารับรู้ไหมเขาอาจจะรับรู้แต่ทำไมเขาถึงไม่มาโพสต์อะไรแบบเนี้ย คนที่ทำได้คือ เพจ แฟนคลับ หรือองครักษ์พิทักษ์ศิลปินเนี่ยก็ทำได้ ถามว่าแอดดิวทำไมทำทำแบบนี้ได้ในการพูดวิเคราะห์คน ก็สื่อเราเป็นสื่อวิเคราะห์คนไง เรามีสิทธิ์ ที่จะพูด ตามความรู้สึกของเราโดยไม่ให้กระทบคนอื่น แอดดิวจะพูดเป็นกลางตลอดจะพูดในส่วนที่เราอยากจะพูดนะครับว่า พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะ บางครั้งเนี่ย ก็ต้องลองคิดสักนิดนึงนะฮะว่า มันสมควรแล้วเหรอ ทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองหรือเปล่าทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่ดีหรือเปล่าทำไมมันถึงไม่จบ นะฮะ เออพ่อบิ๊กเขาก็เป็นคนฉลาดเขาก็เป็นคนเก่งแต่บางครั้งอาจจะเชื่อแฟนคลับเพราะว่าแอดเข้าใจครับเขารักแฟนคลับของเขา พอบิ๊กรักแฟนคลับบิ๊กมากๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าแฟนคลับบางคน อินไงอินกับความรักที่ให้มา เวลาใครมาว่าบิ๊ก เวลาใครมาเดือดใส่บิ๊กแฟนคลับจะมีหน้าที่ปกป้อง แล้วก็บางคนถึงกับสร้างเพจขึ้นมาบางคนอยู่เมืองนอกเมืองนอกนะครับสร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะ support บิ๊กฟินแลนด์นะครับ แต่ support ก็ support ไปสิแล้วคุณจะมาด่าแพรวพราวทำไมล่ะ ข่าวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะมาด่าแพรวพราวทำไมแล้วก็พานไปที่น้องซันว่าเขาเป็นแมงดาว่าแพรวพราวว่าเป็นผู้หญิงหลายใจ ไม่เอาลูกเอาแต่ผัวใหม่ นะครับว่าน้องซันเป็นกระเทยบ้างนะคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันคือปัญหาดราม่าที่ไม่จบไม่สิ้นไงถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยไอเราเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์นะเราก็วิเคราะห์ตามหลักความเป็นจริง ก็พูดตรงๆแหละบางครั้งแอดดิวยังยังกล้าพูดเลยว่าบางครั้งบางเรื่องแอดดิวยังรู้ไม่หมดเลย ยังไม่สามารถรู้เรื่อง detail ภายใต้ความรักของเขาในครั้งก่อนยังไม่หมดแต่มันมีคนที่ เป็นผู้รู้เป็นกูรู ตรัสรู้ถึงเรื่องบนเตียงเลยครับ รู้หมด เรื่องบางเรื่องอะ detail มันละเอียดอ่อนนะความรักอะคุณจะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ อันนี้แอดดิวพูดเลยว่าเรื่องความรัก detail มันละเอียดอ่อนมากเรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ย ใครถูกใครผิดเขาสองคนใช้ชีวิตมาด้วยกันทำไมต้องมีบุคคลที่สามมาสอดรู้สอดเห็นทำไมต้องมีบุคคลที่สามมาตัดสินว่าคนนั้นดีคนนี้เลว ไม่ใช่นะครับ detail มัน เล็กมากๆเยอะมากๆละเอียดมากๆและมันมีเหตุและผลของการกระทำว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนี้เพราะอะไรคนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคนนี้เป็นอย่างนั้นละเอียดมากครับ detail ของเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของการอยู่ด้วยกันคบกันนิสัยใจคอสะสมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการโดนกระทำหรือการ ไม่ชอบกันในบางเรื่องหรือการไม่ให้เกียรติคือ detail มันละเอียดมากสำหรับเรื่องของการใช้ชีวิตเหมือนคนเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนก็เออยังไม่ อยู่ในช่วงที่ อยู่เป็นผัวเมียกันอ่ะพอข้าม step มาเป็นผัวเมียกันทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมฮะพอเริ่มมาเข้าสู่การมีลูก ความรักก็จะมอบไปที่ลูกทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปมันเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกวันครับ บางคนบอกว่าบิ๊กกับแพรวพราวจะคบกันจนวันตาย มันก็ไม่ชัวร์ไงเพราะว่าใครจะไปรู้ว่า บิ๊กกับแพรวจะต้องแยกทางกันถูกไหมก็มีหลายคนที่เข้ามาคือบางคนเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมคือไม่ยอมรับความจริงอยากจะให้บิ๊กกลับมาคืนดีกับแพรวอยากจะให้แพรวกลับมาคืนดีกับบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เข้าใจเออแพรวอยู่กับปัจจุบันแพรวมีความสุขดีนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับแฟนใหม่อยู่กับน้องซัน นะเอ๊ะเขาคบกันหรือเปล่าหรือว่าเขากำลังดูใจกันอะก็ว่าไปก็คิดกันต่างๆนานาทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ ถูกไหมไม่ใช่ว่า เราคิดว่าเราคิดว่าแพรวพราวกับซันเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วดูน่ารักดีเนาะทำไมเราจะคิดไม่ได้ครับ เราก็คิดได้เรามีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์คบเพราะเขาโสด สติครับต้องตื่นนะ รู้จากการใช้ชีวิตของคนให้เป็นแล้วก็รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแม้กระทั่งบุคคลในครอบครัวของพวกเราเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีจากลากัน ไม่จากเป็นก็จากตายแต่จากเป็นอ่ะ ก่อนอยู่แล้วเสมอนะครับแต่จากตายเป็นอะไรที่ที่หลังนะตามอายุไขตามวันเวลานะครับ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตและแอดดิวเชื่อว่าแพรวพราวเนี่ยเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเพียงพอเหมือนกันนะครับ นะ ไม่ต้องมาโพสต์หรอกว่าถ้าไม่ได้ผัวเก่งไม่ได้บิ๊กเนี่ยแพรวพราวจะมีเงินร้อยล้านหรือเปล่าไม่ต้องมาโพสต์ไม่ต้องมามาทำให้ เกิดการ ประทุษร้ายนะครับเกิดการ วาทะวิวาทกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วไง แล้วก็ต้องบอกตรงๆบอกตอนนี้เลยว่าหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ในเพจเพจเนี้ยที่พูดถึงว่าแพรวพราวเนี่ยถ้าไม่ได้พ่อบิ๊กจะรวยร้อยล้านหรือเปล่า เข้ามาลุมด่าแพรวพราวเยอะมาก ลุมด่าเขาทำไมถามหน่อย นะ บางคนกล่าวว่าเรียกแพรวพราวเนี่ยมาเตือนสติหน่อย อยากให้มันมาดูคลิปเก่าๆที่เคยพูดจังอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะ อ่า คลิปเนี่ยแหละ อยากให้ทุกคนได้ดูเอาเงินไปแอบซื้อที่เงินเป็นหลายสิบล้านไม่ใช่เงินร้อยยังไม่บอกผัวแม้แต่คำเดียว พอผัวรู้นางก็มาปะหลอกผัวว่าเก็บไว้ ให้น้องนาริตะจากนั้นก็ชวนผัวไปซื้อบ้านพูลวิลล่าเอาไว้ให้น้องโตเกียว ที่พัทยาหลังแรกแต่ผู้ใหญ่บ้านรู้แล้วแค่ระคายไม่ค่อยโอเค นางบอกว่าโอนเงินที่ผู้ใหญ่บ้านจะซื้อพูลวิลล่าด้วยกันคืนให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรักลูกรักเมียถึงจะโกรธแค่ไหนพอเมียพูดหวานประหลอกเข้าหน่อยก็ใจอ่อน ก็ไม่คิดว่าเมียจะหักหลังแบบนี้ นะครับเออเต็มไปหมดเลยอะนะไม่น่าลืมความละอายใจไม่มีเลยคำพูดครั้งเก่าไม่อยู่ในสมองบ้างเลยอันนี้ก็คือคอมเมนต์ของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับพ่อบิ๊กนะครับซึ่งเขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถ้าเขาจะวิจารณ์ไม่ได้เลยหรือคอมเมนต์ไม่ได้เลยนั่นก็คือการไม่ไม่ก่อสารตั้งต้นขึ้นมานั่นก็คือเพจเพจนี้จะต้องเป็นกลางหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ฝั่ง บิ๊กฝั่งเดียว นะครับต้องเป็นกลางนิดนึงเนาะอ่ะเราไม่ต้องมาเกลียดแอดดิวด้วยนะ เพราะว่าแอดดิวไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนไม่เคยทำให้ใครต้องมา ตีกัน นะครับเราเป็นคนตรงๆแล้วเราก็เป็นคนที่สามารถวิเคราะห์ตามสิ่งที่ตัวเองคิดได้โดยไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วยนะครับบอกตรงนี้เลย นะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาลือไม่ต้องมา ทยายพูดพร่ำนะครับ อะไรอย่างเงี้ยพร่ำพร่ำพลูออกมานะฮะมันจะทำเหมือนกับว่าคนที่เขาเสพข่าวอยู่อะที่เขาเสพสื่ออยู่อะเขาจะบอกว่าคุณทำไมรู้เรื่องขนาดนั้น คุณไปอยู่บ้านเขาหรือเปล่า เนี่ยเอาเงินไปแอบซื้อเงินเป็นหลายสิบล้านให้ ยังไม่บอกผัวแม้แต่คำเดียวพอผัวรู้นางก็มาประหลอกผัว เนี่ย คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณรู้มาจากใครอ่ะคบกันสองคนเนี่ยแล้วคุณไปเกี่ยวอะไรกับเขา คือแพรวพราวกับพ่อบิ๊กเนี่ยเวลาเขาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย เขาต้องมาประกาศบอกคนอื่นเหรอว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเธอต้องเป็นอย่างนู้นนะเดี๋ยวฉันต้องอ่าเอาเงินเธอนะ อย่างเงี้ยมันมันไม่ make sense หรือเปล่าครับท่านผู้ชมมันดูไม่ make sense หรือเปล่าครับนะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีสติมากๆนะครับ มีสติมากๆ แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ดีกับแพรวพราวบ้างนะฮะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเครียดเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ